นะครับสำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับอ่าที่พี่น้องมือใหม่เคยเจอกันบ่อยๆนะครับ คือหมุนติดข้างนะครับ ซักไปด้านเดียวนะครับ อีกด้านกลับไม่ได้นะครับอ่ามอเตอร์พยายามจะหมุนกลับแต่มันกลับไม่ได้อ่าเนื่องจากสปริงรัดแกนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอ่าแก้ไขนะครับ ว่าอาการนี้เกิดมาจากตัวไหนและวิธีแก้ไขจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในถังมันก่อนเลยนะครับ อ่าเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ <coughs> อ่า เวลามันซักนะครับอ่ามันจะหมุนซ้ายได้กลับขวาไม่ได้นะครับ <coughs> อ่าทีนี้ <coughs> อ่าสาเหตุมาจากสปริงรัดแกนนะครับอ่านะครับถังเวลามันซักนะครับ ถังถังตัวนี้ครับถังด้านในนะครับจะหมุนตามนะครับอ่าหมุนตามไปแบบนี้นะครับอ่าหมุนตามไปเรื่อยๆพอหมุนตามไปได้จังหวะแล้วนะครับ สปริงด้านล่างจะเริ่มเป็นรัดแกนทำให้เวลาตีกลับมันติดขัดจึ๊ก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 มาไม่ได้นะครับ อ่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นของซัมซุงนี่นะครับ เนื่องจากว่า <coughs> อ่าสปริงรัดแกนนะครับ อ่าทีนี้สาเหตุที่สปริงรัดแกนเดี๋ยวผมจะพาไปดูและอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับ วิธีแก้ไขต้องทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นก้านเบรกนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก้านเบรกนะครับ ไอตัวนี้จะเป็นก้านคลัตช์นะครับ และไอตัวนี้ก็จะเป็นอ่าวงเบรกนะครับนะครับอ่าเป็นอ่าเป็นวงเบรกอ่าคอยคอยเบรกไอตัวแกนถังด้านในนี่นะครับนะครับ นี่ครับ อ่าสาเหตุที่ทำให้ <coughs> อ่าสปริงเฟืองคอล่านะครับอ่ากลับมารัดแกนอ่าแกนถังนะครับบูทตัวนั้นนะครับบูทแกนถังระหว่างไอตัวซักและไอตัวปั่นหมาดนะครับ มันติดกันนะครับ มันเลยหมุนไปด้านเดียวอ่าอีกด้านหนึ่งติดนะครับ อาจจะกลับ มาด้านขวาไม่ได้มาด้านปั่นหมาดนะครับอ่า <coughs> แต่ปั่นหมาดได้ตามสบายเลย แต่ว่าเฟืองตัวนี้มัน อ่าหมุนตามนะครับ สาเหตุมาจากเบรกไม่ยึดแน่นนะครับ เบรกไม่ยึดถังนะทำให้ถังหมุนวนตามนะครับอ่า <coughs> ถ้าถังหมุนวนตามปุ๊บเฟืองคอล่าก็จะหมุนวนตามไปด้วย แล้วทำให้สปริงนะครับ กลับมารัดแกน เวลามันจะตีกลับมาด้านนี้มันกลับมาไม่ได้เนื่องจากสปริงมันรัดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้เรามาทำการอ่า <coughs> อ่ายึดเบรกมันให้แน่นนะครับ ถ้าเบรกมันแน่นถังในจะไม่หมุนตามนะครับ ถ้าเรายึดเบรกตัวนี้แน่นนะครับอ่าเวลามันซักถังก็จะไม่หมุนตาม ถ้ามันหมุนตาม มันจะทำให้สปริงกลับไปรัดแกนนะครับ วิธีแก้ไขคืออ่าต้องทำให้ไอ้เบรกตัวเนี้ยยึดแกนไว้นะครับ ตอนนี้ <coughs> อ่าเบรกมันหลวมนะครับ เบรกมันเริ่มหลวมอ่าเวลามันซัก มันจะพาถังในวนไปด้วยนะครับ พอถังในวนไปด้วย มันก็จะทำให้อ่าสปริงรัดแกนนะครับ ทีนี้เราจะมาแก้ไขนะครับ <coughs> คืออ่าวงเบรกของมันก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับอ่าถ้าเรางัดด้านใดด้านหนึ่งนะครับอ่ามันจะทำให้วงเบรก กระชับขึ้นมานะครับอ่าแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเรางัดออกมาเลยนะครับเนี่ยครับงัด พอเรางัดออกมานะครับอ่าอีกด้านหนึ่งของเบรกก็จะ อ่าชิดกับ ไอตัวแกนเลยนะครับทำให้เบรกยึดแน่นอ่า <coughs> มันจะคลายเบรกต่อเมื่อตอนที่มันจะปั่นหมาด พอมันปั่นหมาดปุ๊บเดนน้ำจะดึงดึงเพื่อคลายเบรกนะครับอันนั้นได้ทีนี้ถ้าตอนที่จังหวะมันอยู่เฉยๆตอนที่มันซัก เบรกมันเริ่มหลวมมันใช้งานมานานแล้วนะครับ มันก็เลยอ่าทำให้เบรกยึดแกนตัวนี้ครับอ่า ไม่แน่น ทำให้เวลาซักถังหมุนตามนะครับเราจะต้องทำให้เบรกตัวนี้ครับยึด อ่าแกนถังไว้ขณะที่มันซักมันจะ อ่าไม่หมุนตามพอมันไม่หมุนตาม <coughs> สปริงตัวนี้ก็จะอยู่ตามปกติอ่านะครับ <coughs> อยู่ตามปกติตามอ่าก้านคลัตช์สับไว้นะครับแต่ถ้าตัวนี้ยึดไม่แน่น <coughs> ทำให้ถังหมุนตามเมื่อไหร่มันก็ <coughs> จะเกิดโอกาสทำให้ซักติดข้างคือหมุนไปด้านเดียวนะครับทีนี้เราก็งัดออกมาเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับ อ่า <coughs> แบบนี้ครับถังไม่หมุนตามแน่นะครับ อ่าเพราะว่าพอเรางัดตัวนี้ออกมาปุ๊บนะครับอ่าวงวงอีกด้านหนึ่งก็จะสมมุติว่าเป็นแบบนี้เรางัดครั้งนี้มาเขามันก็จะรัดรัดไอ้ตัวนี้เข้ามาอีกนะครับเนี่ยครับทำให้เบรกยึดแน่นนะครับ อ่าเบรกยึดแน่นเวลามันซักถังก็ไม่หมุนนะครับเอาละครับแค่นี้เองครับที่เราจะมา อ่าแก้ไขวิธีอ่าซักติดข้างขณะที่มันซักถังหมุนตามเนื่องจากเบรก หลวมนะครับต้องทำให้เบรกยึดแกนไว้เนี่ยครับถึงจะแก้ไขได้สำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรา <coughs> ไปดูในถังอีกทีนะครับ อ่านี่แหละครับ อ่าขณะที่ถังซักนะครับขณะที่เบรก ถ้าเบรกไม่ดีนะครับ <coughs> ถ้าเบรกไม่ดีอ่าถ้าเวลามันซักนะครับอ่าถังตัวนี้ครับอ่าถังด้านในนี่นะครับมันก็จะหมุนตาม นะครับ อ่ามันจะหมุนตามไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับอ่าอ่าซักทีมันก็จะขยับไปทีนะครับ <coughs> ขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าในที่สุดมันก็จะอ่าทำให้สปริงไปรัดแกนนะครับทำให้สปริงไปรัดแกนอ่าบูท อ่าตัวซักและตัวปั่นแห้งติดกันทำให้มันซักโล่งไปอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านนี้ไปโล่งขากลับมาไม่ได้ติดจึ๊ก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 อาการแก้ไขก็คือประมาณนี้ <coughs> ไปทำให้เบรกยึดแน่นนะครับให้พี่น้องสังเกตดูก็ได้นะครับว่า ขณะที่ถังมันหมุนวนตามนะครับมันจะติดนะครับ <coughs> ทีนี้ถ้าเราต่อสวิตช์มันตรงแล้วถ้าเราจับ <coughs> ถังตัวนี้ครับอ่าเราจะมาจับขอบถังตัวนี้ครับไม่ให้ถังหมุนตามปุ๊บมันจะไม่มันมันซักจะไม่ติดเลยครับโล่งซ้ายโล่งขวา อ่าเพราะฉะนั้นอาการที่มันซักติดข้างนะครับ ต้องไปแก้ไขที่เบรกนะครับ ถ้าเบรกหลวมเมื่อไหร่อ่าถังตัวนี้สังเกตหมุนวนนะครับ หมุนวนไปเรื่อยๆ เวลามาซักทีก็จะหมุนวนไปแบบนี้นะครับ อาการนี้ซักติดข้างแน่นอนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่ไปแก้ไขตรงที่เบรกนะครับ เบรกมันหลวมแล้วนะครับ งัดอย่างที่ผมพาไปทำเมื่อกี้นะครับ เบรกก็จะกระชับเข้ามา ทีนี้มันก็จะยึดแกนนี่ไว้นะครับ แกนของถังไว้ ทีนี้เวลามันซักนะครับอ่าถังก็ขยับไปได้นิดหน่อย <coughs> นิดหน่อยนะครับ มันขยับไปประมาณนี้ปุ๊บนะเวลามันตีกลับมันก็จะขยับมาได้ประมาณนี้ มันเลยอยู่วนไปวนมา ถ้าถ้าเบรกหลวมเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับอ่ามันขยับไปเยอะนะครับ มันขยับไปเยอะนะครับ ทีนี้มันจะกลับมากลับมานิดเดียว อ่า ตอนไปนี่นะครับอ่าตอนหมุนไปนะครับ มันไปกว้าง แต่ตอนมันกลับมามันกลับมานิดเดียว รอบมันเลยไม่ได้กัน เพราะฉะนั้นทำให้เบรกยึดแน่นเมื่อไหร่อาอาการตัวนั้นก็หายไปทันที <coughs> อ่าสำหรับอาอาการที่ซักติดข้างหมุนได้ด้านเดียวนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ แล้ววิธีถอดเบรกนะครับ มี <coughs> คำถามมาอยู่นะครับว่าถ้าเราจะถอดเบรกเราไม่ใช้เบรกได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราพากันไปดูเลยนะครับ อ่าในกรณีนะครับ กรณีที่เบรกมันติดนะครับอ่ารู้สึกว่ามัน <coughs> อ่าเบรกมันเริ่มเสียหรือไม่ดีนะครับ มันติดนะครับ ถ้าเราจะปลดเบรกนะครับปลดเบรกออกนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวเท่านั้นเองครับอ่า อ่ามีน็อตเบอร์สิบอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับนะครับ นี่นะครับ อ่าเราเราคลายน็อตออกมาแล้วนะครับเราก็ปลดออกมาเลยนะครับนะครับ นี่นะครับอ่าเห็นไหมครับ เราจะปลดออกมาลอยไว้แบบนี้เลยนะครับอ่าแค่นี้นะครับ <coughs> เบรกก็จะไม่ติดเลยนะครับ ในกรณีที่เบรกมันไม่ดีเบรกมันฝืดเบรกมันติดนะครับอ่าเราจะปลดเบรกนะครับปลดแค่นี้เองครับไม่ต้องไปทำอย่างอื่น แค่ถอดน็อตของมันออกนะครับ ถอดน็อตออกแล้วก็อ่างัดออกมาให้ให้ให้ออกจากช่องของมันนะครับ เห็นไหมครับมันจะห่างกันมาเลย ทีนี้เบรกจะไม่ติดแล้วครับ ทีนี้มันจะถังเวลามันซักมันก็จะหมุนวนไปวนมาได้นะครับสำหรับอ่าเครื่องซักผ้าบางรุ่นนะครับอ่า <coughs> ในกรณีที่เบรกติดเราจะไม่ใช้เบรกก็ได้นะครับ อันนี้นะครับวิธีปลดเบรกก็อยู่ประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้ววิธีอ่าแก้ไขอ่าไอตัวที่เวลามันซักอ่าถังหมุนด้านในตามนะครับ ถังหมุนวนตามแรงซักทำให้อ่าซักติดข้างนะครับอ่าไปทางนี้โล่งนะครับ มากลับมาทางนี้ไม่ได้จึ๊ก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 แบบนี้นะครับอ่าถ้าหมุนไปทางนี้โล่งเลย ถ้ากลับมาปุ๊บอ่าติดแล้วครับไปไม่ได้แล้วครับ <coughs> อ่าต้องไปแก้ไขอยู่ที่เบรกอย่างที่ผมพาไปงัดดูนะครับว่าเราต้องงัดเบรกเข้ามาให้เบรกกระชับนะครับไม่ให้ถังด้านในหมุนตามแรงซักนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ เอาละครับอ่าถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ